เจริญพร วันนี้เราคุยกันเรื่อง การปลุกยักษ์ในตัวคุณ คือปลุกให้คนคนหนึ่งเนี่ยเอาศักยภาพในตัวที่มีอยู่มหาศาลออกมาใช้นั่นเอง เหมือนแต่ละคนมียักษ์อยู่ในตัว แต่เขาไม่รู้นึกว่าตัวเองเป็นคนตัวเล็กๆจ้อยๆหารู้ไม่ว่ามีศักยภาพมหาศาลซุกซ่อนอยู่ภายใน ปลดปล่อยพลังตรงนี้ออกมาใช้ได้เมื่อไหร่แล้วก็ ความสำเร็จทั้งหลายที่ปรารถนาเนี่ยอยู่ในอุ้งมือ เรื่องนี้เป็นเรื่องจริง แต่ถามว่าจะเอาความสำเร็จ อันนั้นมาให้ได้ปลุกยักษ์ออกมาให้ได้ต้องทำอย่างไร จริงๆเนี่ย หลักจริงๆแล้วเราฟังนี้นะ มรรคมีองค์แปด แต่คนเราแปลกนะพอฟัง มีหัวข้อธรรมมาถึงปั๊บเนี่ยทำท่าจะเริ่มอ้าปากหาวนะ แต่ความจริงมันคือใช่จริงๆเลยเนี่ยเราตั้งใจฟังให้ดีก็แล้วกัน ถ้าใคร ไตร่ตรองอย่างดีแล้วเอาไปใช้ได้ถูกต้องเนี่ย รับประกันว่าเราจะเป็นคนหนึ่งที่ ปลุกยักษ์ในตัวขึ้นมาได้สำเร็จจริงๆแล้วทำได้สมบูรณ์ยิ่งกว่าทฤษฎีของฝรั่งใดๆทั้งหมดเลย พอเข้าใจเรื่องนี้ภาพรวมในพุทธศาสนาแล้วเนี่ยเราจะพบรู้ว่าเวลาวิทยากรฝรั่งแต่ละคนพูดเขากำลังพูดอยู่ในประเด็นไหน แล้วเราเห็นภาพรวมครบทั้งหมดยิ่งกว่าตัววิทยากรเองอีกซะอีก ลองมาดูกันนะ คือก่อนอื่นเราต้องเข้าใจอย่างนึงก่อนว่า มนุษย์เนี่ยนะ มีศักยภาพชนิดที่ว่า แทบจะบอกได้ว่าไร้ขีดจำกัด ทำไมจึงสามารถพูดอย่างนี้ได้เอ่ย เราดูอย่างนี้ก็แล้วกันว่า มนุษย์ทุกคนเนี่ย มีศักยภาพภายในที่จะสามารถบรรลุธรรมเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ ถ้าตั้งใจฝึกตัวเองจริงๆไม่ย่อท้อกลางคันแล้วก็สามารถสร้างบารมีสั่งสมความดีไปเรื่อยๆจนอนาคตเนี่ยตรัสรู้ธรรมเป็นพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่ง ซึ่งเป็นสถานภาพที่สูงสุดไม่มีอะไรสูงกว่านี้อยู่แล้ว ยิ่งกว่าพระเจ้าจักรพรรดิอีกมหาศาล ลำพังแค่พระเจ้าจักรพรรดิก็คือเป็นผู้ที่ปกครองทั้งโลก สมบัติทั้งโลกเป็นของพระองค์คนเดียว แล้วปกครองโดยธรรมไม่ต้องไปรบราฆ่าฟันด้วยนะ แค่นี้ก็สิ่งที่คนทั่วไปในโลกคิดฝันก็คิดฝันไม่ถึงแล้ว อย่าไปพูดว่ารวยแบบบิลเกตแบบมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งเลยลงมาเป็นเจ้าของทุกอย่างทั้งโลกอะ แล้วเป็นด้วยกำลังบุญด้วยกำลังธรรมไม่ต้องรบราฆ่าฟัน ทุกคนยอมด้วยบารมี แต่ว่าต้องตั้งใจฝึกอย่างต่อเนื่อง ถ้าหากเราหวังจะเป็นพุทธเจ้าก็คงต้องใช้เวลาฝึกหลายชาติหน่อย ถ้าหวังจะเป็น พระเจ้าจักรพรรดิเวลาฝึกก็สั้นลงมา แต่ถ้าเกิดหวังจะเป็นเศรษฐีใหญ่เป็นคนร่ำรวยคนที่มีชื่อเสียงในชาตินี้แล้วก็แค่ชาตินี้ชาติเดียวเนี่ยเป็นไปได้เลย เพราะเป้าหมายนั้นเนี่ยจริงๆไม่ได้เป้าหมายใหญ่โตเลยมันแค่นิดเดียว ถ้าไปเทียบกับเป้าพระพุทธเจ้านะไม่เหมือนกับเม็ดฝุ่นกับภูเขาเท่านั้นเอง สามารถทำให้บังเกิดผลได้ในชาติเดียวเลย นี่คือให้เราเข้าใจตรงนี้แล้วก็มีความมั่นใจในตัวเอง เรื่องนี้จะว่าเป็นสัมมาทิฏฐิคือมีความเห็นความเข้าใจที่ถูกต้องก็ได้มีความเชื่อมั่นในศักยภาพของความเป็นมนุษย์เนี่ยมีกายหยาบนี่แหละทำความดีได้อย่างไร้ขีดจำกัด ในทางตรงข้าม ถ้าจะทำบาปเนี่ยแทบจะไร้ขีดจำกัดเหมือนกันนะ สามารถทำบาปหนักจนถึงขนาดที่ว่าแผ่นดินยังทรงไว้ไม่ได้เนี่ย ต้องแยกออกและสูบลงไปเลยเนี่ยธรณีสูบไปลงอเวจีมหานรกเลย เพราะฉะนั้นมนุษย์กายมนุษย์เนี่ยสำคัญ ใช้ทำความดีแล้วก็พัฒนาได้อย่างมหาศาลแต่ถ้าเกิดไปทำบาปเข้าแล้วก็ พื้นธรณีแท้ๆยังรับไว้ไม่อยู่ ถูกดูดลงอเวจีมหานรกไปเลย เราเข้าใจตรงนี้ชัดแล้วก็เรียกว่ามีสัมมาทิฏฐิเป็นประการต้นคือการตอกย้ำ ความเชื่อมั่นความเข้าใจที่ถูกต้องให้บังเกิดขึ้นในใจของตัวเอง อันที่สองสัมมาสังกัปโปคือคิดถูก ข้อแรกนี่เห็นถูกกันนะ เป็นความเห็นที่ถูกต้องอันที่สองคือคิดถูกหมายถึงว่า ต้องคิดเชิงบวกที่เขาชอบพูดในปัจจุบันเนี่ยคิดในทางสร้างสรรค์ อย่าคิดไปในทางร้าย คิดทางร้ายเป็นยังไงเอ่ย คิดไปหมกมุ่นเกี่ยวเรื่องที่ตัวเองชอบ ที่เขาเรียกว่าเบญจกามคุณห้าเนี่ยรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ไปหมกมุ่นในสิ่งเหล่านี้ปั๊บมันจะดึงให้ใจเราเองคิดวนสิ่งเหล่านี้แล้วความคิดพัฒนาสร้างสรรค์มันจะถูกจำกัดลงมา ถึงแม้เรายังไม่หมดกิเลสก็ต้องควบคุมตรงนี้ให้ดีอย่าให้มากเกิน ความคิดจะไปเบียดเบียนใครคิดทำร้ายใครเนี่ยไม่เอา ซึ่งอาตมาเห็นบางท่านที่เป็นคนประสบความสำเร็จในชีวิตดีมากเลยนะ เจอว่าเขาเป็นคนที่มีความคิดเชิงบวกอย่างไม่น่าเชื่อ เจอเรื่องร้ายๆมาในชีวิตปั๊บเขายังมองว่าจริงๆก็ดีนะ ทำให้รู้ว่าใครเป็นคนจริงใจกับเราสถานการณ์ที่เราแย่ๆยังรู้ว่าใครจริงไม่จริงอนาคต เมื่อเรากลับมาประสบความสำเร็จใหม่ จะได้รู้ว่าใครเป็นมิตรเทียมมิตรแท้ แล้วบางคนร้ายกว่านั้นนะ ยังไม่ทันเกิดเรื่องอะไรเลย แต่ชอบคิดสมมุติไปก่อนว่า ถ้าเกิดว่ามันเกิดอันนั้นขึ้นมา ถ้าเกิดว่ามันเกิดเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยเราก็แย่สิ ถ้าคนนั้นเขาว่าเราหรือเปล่านี่ว่าเราหรือเปล่ายังไม่ได้มีอะไรเลยคือไปคิดสมมุติแล้วทำให้ตัวเองใจหดหู่ อย่างนี้แย่เลย เราต้องปรับนิสัยของเราให้ได้ถ้าใครเป็นอย่างนี้อยู่นะแก้เลย ตั้งสติให้ดีเมื่อไหร่ใจเราจะไปคิดทางลบเมื่อไหร่นะความคิดจะไปคิดทางลบปั๊บเนี่ย เอาใจหลุดตรงนั้นมาเลย เปิดเทปหลวงพ่อฟังดีกว่า หรือผิดนักก็สวดมนต์ดีกว่า โยโสภควาระหังสัมมาสัมพุทโธทำวัดเช้าวัดเย็นไปเลยเนี่ยยังไงยังไงตัดวงจรคิดลบให้ได้ ข้อที่3มรรคองค์ที่3คือสัมมาวาจา คำพูดร้ายๆทำลายตนเองทำลายบั่นทอนกำลังใจคนอื่นอย่าพูด ให้พูดในเรื่องที่เป็นบวกเป็นคุณ เป็นประโยชน์ พูดให้กำลังใจตัวเองด้วยพูดให้กำลังใจคนอื่นเขาด้วยใครอยู่ใกล้เรารู้สึกว่าโอ้มีชีวิตชีวาและมีความคึกคักเนี่ย คนเราเนี่ยคำพูดที่มาเข้าหูเนี่ยสำคัญมากนะ ไม่เชื่อลองงี้สิ เคยมีเรื่องจริงเกิดขึ้นมาแล้วนะ มีคนคนหนึ่งเนี่ย อุ้มแพะไป ถึงตลาดเสร็จเรียบร้อยปั๊บซื้อขายข้าวของอะไรเสร็จปุ๊บ อ้าวไม่มีคนซื้อก็จะพาแพะกลับบ้านจูงแพะกลับแล้ว คราวนี้ก็มี กลุ่มนักเลงหัวไม้ 4-5 คนก็ปรึกษาลือกันว่าจะต้องหลอกเจ้าหมอนี่ให้ได้ดูท่าทางเป็นคนที่ทึ่มๆหน่อย หาทางเอาแพะมาให้ได้ คนแรกไปถึงปั๊บก็เดินทักคุณ ไปจูง สุนัขมาทำไมเนี่ย นี่ก็บอกมันแพะ นี่บอกสุนัขนี่บอกอะไรนี่ตาถั่วตาไม่ดีแล้วแพะแท้ๆมองเป็นสุนัขเจ้าของแพะก็จูงแพะเดินต่อไปอีกสักพักเจออีกคนนักเลงที่เตรียมกันนั่นแหละมาทักอ่ะ จูงสุนัขไปไหนเหรอจูงหมาไปไหนเหรอบอกแพะ เจอคนที่3ที่4ค่อยๆทยอยทักอย่างเงี้ย เจ้าของชักขาดความเชื่อมั่นนะมองไปดีๆเอ๊ะหรือเราจะตาฝาดหรือมันจะเป็นสุนัขจริงๆสุดท้ายไม่ได้จูงสุนัขกลับบ้านทำไมทิ้งมันดีกว่า พอทิ้งเชือกปล่อยแพะไปปุ๊บเนี่ยนึกว่าเป็นสุนัขจริงๆแล้วไม่เชื่อทั้งตาตัวเองนะกลุ่มนักเลงหัวไม้ก็เลยมาอุ้มแพะไปสบายเลยเนี่ยนี่เป็นอย่างนั้นนั่นคือคนธรรมชาติของคนเนี่ย มันจะขาดความเชื่อมั่นในตัวเอง หรืออีกอย่างนะ มีคนคนหนึ่งออกจากบ้านมาดีๆนะ ก็ปกติทุกอย่างออกมาถึงปั๊บสมมติว่าเจอเพื่อนคนแรกทักนี่เธอไปทำอะไรมาทำไมหน้าซีดๆไม่สบายหรือเปล่า เจ้าตัวก็เอ๊ะชักไม่ค่อยมั่นใจไปส่องกระจกดูแล้วเจอที่สองทักทำไมหน้าซีดๆเนี่ยเอ๊ะชักเหี่ยวๆแล้วนะเจอไป 3-4 คนทักบอกเอ๊ะวันนี้ไม่ไปทำงานกลับบ้านนอนดีกว่าถ้าทางเราจะป่วยไม่ได้ขาดความเชื่อมั่น แต่ถ้าเกิดเจอเพื่อนทักเธอไปทำอะไรมาหน้าตาสดใสดูเปล่งปลั่งเนี่ยเจอทักไป 4-5 คนไอ้เจ้าตัวรู้สึกสดชื่นขึ้นมาทันทีเพราะนี่คือคน เราเข้าใจอย่างนี้แล้วต้องรู้จักให้กำลังใจตัวเอง ตรงนี้เนี่ยฝากนิดนึงก่อนนะว่า หลักธรรมในพุทธศาสนาจะให้เนื้อหาที่ครอบคลุมกว้างขวางมาก เห็นต้นไม้ครบทั้งต้น อยู่ที่ว่าใครจะไปใช้จริงเป็นหรือเปล่า แต่ข้างนอกเนี่ยที่เขาสอนกันวิเคราะห์กันเนี่ยส่วนใหญ่มักจะวิเคราะห์ประเด็นใดประเด็นหนึ่งที่เจอเยอะคือวิเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องความคิดต้องคิดเชิงบวกหรือเรื่องคำพูดต้องพูดเชิงบวกนี่เป็นต้นเนี่ย และในทุกคำพูดเชิงบวกเขาก็จะลงรายละเอียดเยอะเช่นว่าต้องใช้คำยังไงยังไงมันดีในแง่ทำให้รู้สึกว่าเอาไปใช้ได้ทันทีเขาลงรายละเอียดให้ แต่ความจริงเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะแต่ยังเป็นแค่บางส่วนต้นไม้แต่พระพุทธเจ้าพระองค์ให้ภาพว่าจะปลุกยักษ์ในตัวได้ต้องครบทั้ง8อย่าง ทำให้เราเองเห็นต้นไม้ทั้งต้น เราเข้าใจคำสอนพระพุทธเจ้าแล้วจะทำให้ อีกหน่อยไปฟังวิทยากรคนไหนพูดไปฟังใครให้ข้อคิดอะไรเราจะรู้เลยว่าที่เขาพูดมันอยู่ในตรงส่วนไหนของต้นไม้ทั้งต้นเนี่ยอยู่ในส่วนไหนของมรรคทั้ง8องค์แล้วยังขาดอะไรบ้าง เราจะเป็นคนที่เข้าใจทุกอย่างได้ดีที่สุดเพราะเห็นภาพรวม มรรคองค์ที่4คือสัมมากัมมันตะ การงานชอบ ได้แก่ไม่ไปเบียดเบียนทำร้ายใคร ทำงานไปมีอุปสรรค มีคนมาขัดมาขวางมีอะไรเกิดขึ้นมาก็ตามอย่าแก้ปัญหาด้วยการเบียดเบียนด้วยการทำร้าย ถ้าใครไปเผลอคิดว่าง่ายเขามาขวางทางเราเดี๋ยวจ้างคนตีหัวหรือไปแอบยิงแอบฆ่าเขาเลยเนี่ย ถ้าอย่างนี้ปั๊บปัญหาจะลากตามมายาวไม่รู้จบเลย แล้วเขาเองจะถูกนัวเนียพัวพันด้วยการแก้ปัญหาเหล่านี้จนกระทั่งยักษ์ในตัวเนี่ยอย่าว่าแต่ตื่นปลุกมาเลยนะจะหลับสนิทและฉุดเขาตกเหวลงไปเลย งั้นห้ามแก้ปัญหาด้วยการฆ่าด้วยการเบียดเบียนด้วยการลักขโมย ด้วยการไปล่วงละเมิดทางเพศคนอื่นเขาเด็ดขาด นี่คือสัมมากัมมันตะ ทำการงานชอบ ข้อที่5สัมมาอาชีวะ เลี้ยงชีพชอบ คือการแสวงหาทรัพย์ ต้องหาด้วยความถูกต้อง แล้วขณะเดียวกันการบริโภคใช้สอยทรัพย์ก็ต้องใช้ให้พอดีพอดี อาตมาเคยเจอบางคนนะเห็นชีวิตเขากำลังรุ่งขึ้นมานะทำท่าไปดีนะ เป็นนักธุรกิจใหม่ที่ประสบความสำเร็จกำลังขึ้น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 ดูองค์ประกอบแล้วเนี่ยโอ้น่าจะพุ่งไปได้อย่างดีแต่ไปถึงจุดหนึ่งปั๊บปรากฏว่าแป๊ก บางคนบอกเจอกำแพงขวางทางตัน เริ่มต้นคนที่เริ่มประสบความสำเร็จมีเยอะแต่คนที่ไปถึงฝั่งคือเป็นเศรษฐีใหญ่ที่มั่นคงได้จริงๆเนี่ยมีจำนวนน้อย มาดูที่ว่าคนไปไม่ถึงดวงดาวแป๊กอยู่กลางทางเพราะอะไร ไปเจอจำนวนมากว่าเป็นเพราะว่า เขาไม่รู้จักประมาณในการบริโภคใช้สอย ปัจจัยสี่คือพอเริ่มมีรายได้มากขึ้นมาปั๊บเที่ยวกินดื่ม แล้วก็บางทีก็มีกุ๊กมีกิ๊กมีอะไรต่างกันานาบ้างเนี่ยมันก็หมดไปกับอบายมุขเหล่านี้ ผลคือเงินทองที่กำไรมาควรจะไปใช้ในการลงทุนต่อถูกเอาไปใช้ปนเปื้อความสุขส่วนตัว เรื่องอบายมุขทั้งหลายปั๊บเนี่ยเพราะอย่างนี้ปั๊บเงินช็อตเงินสะดุดทีมงานรวนละ ขาดความไว้วางใจกันต่างคนต่างเม้มต่างคนต่างมิบเอาไปปั๊บเนี่ยผลคือ ส่วนรวมไปไม่รอดสะดุดเลย มันก็เลยตันและสุดท้ายก็ร่วงไปไม่ถึงดวงดาว แต่คนจะไปถึงฝั่งแห่งความสำเร็จได้จะต้องรู้จัก ควบคุมการ ใช้สอยทรัพย์ของตัวเองให้พอดีเริ่มมีรายได้ขึ้นมาก็อย่าไปฟุ้งเฟ้อ ใช้แต่พอดีไม่ใช่ว่าไม่ยอมกินไม่ยอมใช้เลยนะใช้แต่ใช้ให้พอดีอย่าให้เกินตัวรู้จักความประหยัด ประการที่6คือสัมมาวายามะมีความเพียรชอบ คือต้องทุ่มต้องสู้นะ ไม่มีความสำเร็จไหนหรอกที่ว่าได้มาง่ายๆบางคนหวังลาภลอยกะว่า เจอจังหวะเหมาะๆทำอะไรสักทีฟลุกๆแล้วก็สำเร็จเลย จริงๆลาภลอยไม่มี คนที่เขาจับแนวคิดถูกจะให้รวยขึ้นมาจะเป็นบิลเกตก็ตามที่ตั้ง Microsoft นี่นะจะเป็นสตีฟจ็อบส์ที่ทำเรื่อง Apple ก็ตามจะเป็นคนที่ตั้ง Google ขึ้นมาก็ตามเขาจับถูกแนวและทำให้โตได้เร็ว แต่เราไปดูรายละเอียดจะพบว่าระหว่างการสร้างตัวเขาต้องทำด้วยความวิริยะอุตสาหะทุ่มเทสุดๆเลยนะ ไม่ใช่จับถูกแนวปั๊บแล้วจะสบายไปเรื่อยๆ ต้องทำอย่างทุ่มเทอุทิศตัว หนักเอาเบาสู้ จึงจะประสบความสำเร็จจะปลุกยักษ์ในตัวไม่ใช่ว่าสะกิดทีแล้วก็ตื่นขึ้นมาเลยเนี่ย ต้องหนักเอาเบาสู้ไม่ย่อท้อสักกลางคัน พระบรมโพธิสัตว์เนี่ย จะสร้างบารมีพุทธเจ้าจะบรรลุเป้าหมายได้ ต้องอดทน มีคนที่เริ่มคิดจะเป็นพุทธเจ้ามีเยอะแต่บางคนแค่นึกๆแป๊บเดียวแล้วก็เลิกละ เพราะความอดทนไม่พอ คนจะไปถึงดวงดาวตรัสรู้ธรรมพุทธเจ้าได้จริงๆเนี่ยในอนาคตอันยาวไกลข้างหน้า จากล้านเนี่ยเหลือแค่ไม่กี่คนเราต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนว่าไปอบรมที่ไหนก็แล้วแต่ฟังเขาพูดดีทั้งนั้นเลย แต่ถ้าตราบใดเราไม่อดทนไม่ยืนหยัดนะไม่ตั้งใจทำจริงๆไม่มีทางหรอกแค่ฟังเขาพูดเขาเก่งนะเขาดีสำเร็จเรากลับมาถึงบ้านนอนอย่างเก่าเนี่ยไม่มีทางสำเร็จเลย จะสำเร็จต้องฟังเรียนรู้อะไรมาแล้วลงมือทำอย่างเอาจริงเอาจังจนสิ่งนั้นเป็นเนื้อเป็นหนังเป็นตัวเป็นตนของเราเองเป็นนิสัยติดตัวไปเลยถึงจะใช้ได้ นี่คือความเพียรชอบ ข้อที่7คือ สัมมาสติมีสติชอบ คือจะทำอะไรต้องตื่นตัวนะไม่ใช่เป็นคนแบบสลึมสลือเบลอไปเรื่อยเนี่ยอย่างนี้เอาดียาก งั้นจะทำอะไรตื่นตัวตั้งใจ เท่าที่สังเกตเห็นจะพบเลยว่าคนที่เขาประสบความสำเร็จ เป็นผู้ใหญ่นะ เขาจะทำอะไรเขาจะมีสติดีมากเลยจะพูดกับใครจะตั้งใจฟังว่าอีกฝ่ายพูดอะไรอยู่ บางทีเรานึกว่าคนเป็นผู้ใหญ่ระดับนี้ใครมาพูดก็คงไม่เคยสนใจเท่าไหร่ที่ไหนได้ คุยปั๊บเนี่ยเขาฟังแล้วเขาจับประเด็นได้หมดเลย อ๋อนี่คือธรรมชาติของคนประสบความสำเร็จในชีวิต เพราะเขามีสติดีอย่างเงี้ยจึงปลุกยักษ์ในตัวได้ งั้นพอมีอะไรขึ้นมาปั๊บเนี่ยผิดสังเกตนิดเดียวแวบเดียวเขาจับได้เลยเพราะเขาตื่นตัวไง แต่คนที่ไม่ตื่นตัวอะไรขึ้นมาปั๊บเนี่ยก็จับสังเกตอะไรไม่ได้ โอกาสมาถึงตรงหน้ายังไม่รู้ตัวเลย แต่คนมีสติดีปั๊บอันนี้มาเอ้ยอันนี้นี่เป็นโอกาสนี่อย่างนี้ได้พับเลยเนี่ย จะทำอะไรทำด้วยความตั้งใจมีใจจดจ่อมีสติ นี่แหละคือการปลุกยักษ์ในตัวเราให้โตขึ้นเรื่อยๆ ประการที่8มรรคองค์ที่8คือสัมมาสมาธิ ได้แก่ว่าให้เอาใจเราเองจดจ่อทำสมาธิอยู่บ่อยๆ พอใจเรานิ่งเป็นสมาธิปั๊บ จะเป็นการพัฒนาศักยภาพในตัวเราเองโดยตรงเลยนะ เหมือนแดดเราไปยืนกลางแดดร้อนๆเราบอกแดดมีอานุภาพ แต่จริงๆอานุภาพของแดดมากกว่านั้น ถ้าเอาเลนส์รวมแสงไปรวมให้แดดเป็นจุดเดียวเป็นไงเอ่ย เอากระดาษไปยื่นจอนี่ไฟลุกเลย ใจเราเหมือนกันถ้าเป็นสมาธิเมื่อไหร่ศักยภาพเราเองจะเพิ่มพูนอย่างมหาศาล ดังนั้นให้เราเองรู้จักทำสมาธิอย่างสม่ำเสมอทุกๆวัน แต่ละวันหาเวลากลางคืนอาบน้ำอาบท่าก่อนนอนนั่งสมาธิคนไหนชอบตอนเช้าตื่นแต่เช้าแล้วนั่งสมาธิตอนเช้าก็ได้ แล้วขณะเดียวกันไม่ใช่ว่าทำสมาธิเฉพาะตอนนั่งนะ ในระหว่างวันจะทำงานอะไรก็แล้วแต่มีใจจดจ่อเป็นสมาธิกับเรื่องนั้นๆเอาสมาธิมาใช้สู่ภาคปฏิบัติจริง อย่างนี้แล้วก็ฝีมือเราเองจะพัฒนาพรวดเลย ยักษ์ในตัวของเราเองจะตื่นขึ้นมาอย่างอาถรรพ์ ทั้งหมด8ข้อนี้ มรรคมีองค์8นี่แหละคือการปลุกยักษ์ในตัวเองให้ตื่นขึ้นมา ทำให้เราทุกคน มนุษย์ทุกคนเนี่ย สามารถก้าวไปสู่ความสำเร็จสูงสุดในทางโลกเท่าที่ตัวเองพึงปรารถนา แล้วจำนวนส่วนใหญ่คือสามารถทำให้สำเร็จได้ในชาตินี้เลยไม่ต้องรอชาติหน้า ศักยภาพตัวเองมีมากพอ ถ้าเราตั้งใจฝึกตัวเองจริงๆเท่านั้นเองเราเป็นคนหนึ่งที่สามารถทำได้ เจริญพร